อย่าง เฮ็ดให้เฮ็ดให้ เมื่อหาแม่จอยบ่ เมื่อบ่ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุโกสุคนเนาะ มื้อนี้สะทองก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งด้วยไอ้ทิศเฮ็ดหยัง ไอ้ทิศยังบ่เก็บผ้าบ่ไอ้ทิศเก็บแล้วบ่ผ้าเจ้านะ น้องวัดจะนามาหาอ้าย ฮะ หอยยับดีเด้อลูกเด้อ วัด ขึ้นจับดีเด้อลูก วัดวัด ปูปู สลัดจะตาย ไปใส่เด้บึงแน่มีแต่ของไอาทิตย์นี่ วัด สบายดีนะวัด วัดจ๋า ทูจ้า จ้าเนี่ยเออจ้าโอ้เก่งแท้ หลานสาวค่อย ทูจ้า บอกไอทิดเก็บกระซ้ำไปจะดีแน่ปืนปีนไอทิดนี่ เอาว่าปืนไอทิดนะ หึ เอาว่าปืนไอทิดนะ เฮ็ดหยัง
เย็น
ลูกชำนั่นได้หะเนาะ บอาบน้ำได้หะเนาะ ใช่สบายดีแน่ล่างนะไม่ถวยนะ
สบายดี
ฮะ
คุณเก้ผม
ไปเก็บแม่ทิศ
คือดื้อเนาะคุณ
คิดดื้อบ่อายบ่นะลูก
ตุ้งหน่อย
ไปเล่นน้ำนองอยู่นอกไป เอาไม้กองเกิบแม่นะ เห็นนางสิไปกวดเฮือนให้อาบ่ ฮะ เมื่อได้สิไปอะทอน
อีกเดือนหนึงบุญเนาะ
สวัสดีนะ
ว่าสบายดีมาลุงเป็นว่าอาทิตย์ มื้อนี้หาก็ได้สักเอ็ดมื้อ ขนาดคนนี้
เอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้อันนี้มาเอาไว้มา
อีกจังมื้อ
เอาไว้เอาไว้ลูก
ฮอด30เดือนหนึงเดือนฮอดวันที่1
เฮ็ดตะกร้าแตกนะ ในอาทิตย์ ไปเขา ใต้ไพ่ในอาทิตย์ ท่อนไปใต้ไพ่ในลูกข้างใน คอยขึ้นนะลูกเด้อ โป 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 ฉลาดได้มันก็ได้ คอยค้านขึ้นเลยเฮ้ย เข้าไปยังห้องไอทิดนะเมนเน่านะ ห้องไอทิดนะเมนเน่านะ
ห้องคุณหอมเหรอ
หอมแล้วหอม
หอมจากมินคือปะตัง
ห้องเมนเน่าไอทิดนะบ่เข้าก็อย่าหรอกเฮ้ย บ่ปิดบ่ปิดดอกบ่ปิด มันสิหนีบมือ อ๋อปิดอ้ายไว้นะปิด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 ใช่ ปิดไว้แล้ว อย่าเปิดได้สุเด้อ มันสิทับหัวน้อง ห้องอานะ ห้องอาล็อกไว้เลย ล็อกไว้แล้ว ล็อกไว้แล้ว ล็อกไปแล้วบ่ลูก ไปลงไปเล่นนอกปะ ลงไปเล่นล่างปะ ลง หืม ลงไปเล่นล่างปะลูกปะ เออโทรทัศน์นะลูก ทิดเอ้ยกินเบิดแล้วคือบอกไปเก็บลูกอันนี้นะ จานนะกินเบิดแล้วก็บ่ล่างเนาะ บ่เล่นเลยลูกบ่เล่นนะ บ่เล่นมีดมีดมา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  ตั้งอ่ะนะตั้ง นั่งนั่งบัดนี้นั่ง ยกไปใช้นั่งเด้อ นั่งนะแม่เออเพิ่นยกบ่ได้ดอกมันนี่มีน้ำ ต่างได้เพิ่น <laughs> ต่างได้เพิ่น นักบ่ลูก มันมีน้ำได้ลูกมีน้ำ มีน้ำแล้วมันเลยนัก มีน้ำ มีน้ำยกบ่ได้มันนัก มันนักค่ะดอกเด้อ มันนัก อันนี้ก็เปิดบ่ได้ เปิดบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เด้อลูกเด้อ ไปชวนอ้ายลงหลินตารางไป ชวนอ้ายทิดลงหลินตารางไป มองออกกำลังกายอ้านี่ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าหรอกลูก ตู้ แม่นบ่ตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้า ผ้า ห้องอ้ายเด้อห้องอ้ายเด้อ ไอ้ทิด ทิด ทอน ห้องไอ้ทอนดู ห้องไอ้ทอนดูค่ะ ห้องไอ้ทอนดูใช่ไอ้ทอนนะ ไอ้ทิด ไอ้ทิดเนาะ ห้องไอ้ทิดดูค่ะ ห้องไอ้ทิดก่อน ไปใส่ ไปใส่ลูก โทรทัศน์นะ ทัด โทรทัศน์ โทรทัศน์ ผู้ลิงอยู่ผู้ วัดลิงผู้ลิงผู้ หนนะลิงลูก ลิงอยู่พูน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  ญาติเลย บ่แม่นผู้ใดลูกอยู่โซฟาพุ่นนะ ไปเอาไป กระตุ้นนะกระตุ้นนะกระตุ้นลิงได้ลูกบ่แม่นลิงได้ บ่ต้องย่านไปไปเอา เออไปเอาไปลูก ย่านบ่ไปอาพาไปเอาไป ย่านนะไป ย่านยัง <laughs> ย่านยังลูก <laughs> ไปอาพายางไปมาลายน่ะมาลายเห็นบ่ เห็นบ่นี่ มานี่นะมานี่นะ น่ะเห็ดย่านคือ น่ะลิงลูก เห็นน่ะลิงน้อยนี่ ลิงน้อย แม่นว่าลิงนะลูก ฮะ แม่นบ่ แม่นบ่ลิงน้อย ฮะ กินข้าวแล้วหล่ะกินข้าวแล้ว บ่ลูก ฮะวาดกินข้าวแล้วบ่ วาดกินข้าวแล้วบ่ลูก วาดกินข้าวแล้วลูก วาดกินข้าวกับหยัง หึ เกินเอา โอ้เก่งแท้เก่งแท้ โอ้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  โอ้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 ขึ้นได้เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยโอ้ย เก่งมาก เก่งวะ ใช่เมานะ ใส่อยู่ใส่ อยู่ใส่เมานะ โทรทัศน์ ห้องไอทิศมาเปิดไว้ห้องไอทิศมาเปิดไว้ ไอทิศนั่นหรอ บอกไอทิศเปิดไว้ บอกไอทิศเปิดให้วาสนาเบิ่งแน่หรอกไว้ ไปบอกไอทิศไว้ ทิศเอ้ยเปิดโทรทัศน์ให้น้องเบิ่งแน่ ทิศเอ้ย ทิศเอ้ย เปิดโทรทัศน์ให้น้องเบิ่งแน่ น้องอย่าเบิ่งโทรทัศน์นั่นหรอเฮ้ย ไอ้น้องอย่าเบิ่งโทรทัศน์อ่ะยิ้ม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 หวาน จ้ะยิ้มหวานเฮ้ย ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานวัด ยิ้มหวานแน่ลูกยิ้มหวานแน่ ยิ้ม เฮ้ยอ่ะยิ้ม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 เห็นแขวยิ้มเห็นแขว อ่ะอ่ะอ้าปากเลยวัดวัด วัด วัดเอ้ย วัดตื่นแล้วบ่ เออ ตื่นแล้วบ่ สอนอีก ตื่นแล้วบ่ วัด โดย ว่านี่ลูก โดยแหละ โดย ฮัลโหล ป้าป้า สิบ่ ฮัลโหล ป้าป้า เพิ่นว่า เฮ็ดโทรหาป้าป้าเพิ่นอีก ป้าป้า ใช่ป้าป้าน่ะ ป้าป้าบ่มาซ้ำ บ่ลูก ป้าป้าบ่มาซ้ำบ่ ป้าป้าบ่มาซ้ำ เอ้ย ฮัลโหล ป้าป้า ยิ้มหวานแน่ ยิ้มหวานให้ป้าป้าแน่ <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ป้าป้า โทรทัศน์หั่นดอก บ่แม่นซับ อ่ะ ยิ้มหวานแน่ ยิ้มหวานให้ป้าป้าแน่ เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ตกเด้อ ย่างมาหาพี่ ฮัลโหล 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 ป้าป้า อ่ะ ฮัลโหล <laughs> อ่ะ ยิ้มหวานแน่ ยิ้มหวาน ฮัลโหลเลย วาย ป้าป้า มาให้อามานะ มาขอไอ้ทิดได้นะ มาลูกมา นะ อาขอมา อาขอ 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 ถิ่มรถ ถิ่ม ถิ่มรถ ถิ่มของไอ้ทิดรถ ไอ้ทิดยังหาบ่เห็นเด้อ ถิ่มรถ ถิ่มรถ มาให้อาจ้ะ ให้อา ให้อา โอ้ ตุ้ม <laughs> อ่ะ ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานนะป้าลุง ยิ้มหวานนะป้าลุงดูฮะ จ๊ะเอ๋ ใช่ ยิ้มหวานให้ป้าป้าเนี่ย อีหล่ายิ้มหวานแบบใดลูก ชี้บ่ ว่า อ้าปาก ใช่อ้าปากนะ ใช่ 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 ปานนี้ เอา เอา มาดูดข้าวอีโมะหน่อยนะ เอา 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 มาดูดข้าวอีโมะหน่อยแล้ว เอา เห็นบ่ เห็นบ่ บัดนี้ เอา นี่ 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 อยู่นี่ อยู่นี่ วะ นี่นะ <laughs> เสียงหยัง พี่ เอามาพี่มอน เอามาพี่ หึ เสียงไผ เสียงไผลูก เสียงไผ หึ เสียงไผ แมง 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 ฮ้องไอ้ทีดู อย่า นั่น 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 บ่เอานะ มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ บ่จับ บ่จับนะ มาพี่ เบิ่ง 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 มาอาเฮ็ดมา เก็บไว้เด้อ เก็บไว้คล้องไว้คล้องไว้ คล้องไว้ เชียงยังแตบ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  หึ คอยย่างลูกคอยย่าง พ่อนดูพ่อนดู พ่อนบ่อน พ่อนดูพ่อนดู พ่อนให้อาเบิ่งนะ พ่อนดูอีหล่าพ่อนดู พ่อนสิ วัด พ่อนให้ป้าลุงเบิ่งนะ น้อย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 เด้อ จึ๊ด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  มามันแตกแล้วมาให้อามา ทิ่มเลย เรียบร้อย ทิ่มแล้ว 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 ไปแล้ว ไปแล้วเนาะ ไปแล้ว มาเฮา มาไปแล้ว ไปแล้วบ่ลูก ยิ้มหวานเด้อ ยิ้มหวานเด้อ เฮ็ดได้ยิ้มหวานน่ะ อ้าปาก <laughs> ไปใช้ ไปใช้ ปะเมือหาแม่จอยปะ เมือบ่ เมือบ่ลูก เมือบ่ เมือหาแม่จอยบ่ เมือบ่ เมือหาแม่จอย เมือบ่ เมือหาแม่จอยบ่ ฮะ ลุกขึ้น ถ้าอยากเมือหาแม่จอยนะ ลุกได้ไหม เฮ็ดหยังนี่ จกหาหยัง หึ จกหาหยังอะ <laughs> จกหาหยังเนี่ย บ่ ใช่อ้ายนะ อ้ายอยู่ไส อ้ายอยู่ไสลูก ฮะ ใช่อ้ายนะ บ่ ปลั๊กไฟบ่เอาลูก อ้ายอยู่ อ้ายอยู่ห้องพุ้น แก๊บแก๊บแก๊บอยู่ ไปเบิ่งบ่ ไปเบิ่งอ้ายไป ไปเมือหาแม่จอยไป เมือไป เมือไป ไวไฟ ไวไฟ
บาที่จะไป
ฮะ อย่าง เอ้ยเห็ดให้เอ้ยเห็ดให้ เมื่อหาแม่จอยบ่ เมื่อบ่ ไป <laughs> เอ้ยทางใดทางเมื่อไป ชวนอาเมื่อไป ย่างไป ย่างของแข่งอาปะเนี่ย เอา เอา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 ชุดอาขาดได้ฮะ ไปยันชุดกัน ไปทางใดเมื่อน่ะ ทางใดเมื่อน่ะย่าง ฮะ ทางใดเมื่อไป เอาหน่อยไหม ทางใดเมื่อน่ะ ไปเมื่อไป พาวไปใช้ เฮ็ดยังบัดเนี่ย นั่งหันบ่ฮะ อายออกมาเห็นบ่ หึ พูดเสียงไอทิศ ไปเมื่อไป เมื่อบ่เมื่อหาแม่จอยบ่ หรือไปหาอ้ายบ่ หึ <laughs> ตื่นเสียงอ้ายบ่ ไอทิศร้องเพลงได้พ่อนน่ะโตกะ ไอทิศร้องเพลงกับพ่อนน่ะโต ไปใช้
บายบาย
ปะปะปะโอ้ลูกไปลูกไปลูกไป
ย่านนี้
ย่านยังย่านอ้ายยังลูก ย่านอ้ายยังนี่แน่อ้ายแพงนะฮะอ้ายแพงนะกอดอ้ายนะกอดอ้ายนะ กอดไอทิศนะโอ้ โหไอทิศไปนอนเลย ไปกอดอ้ายไหม ทิศ ไอทอนน่ะ อันนี้ไอทิศนี่ไอทิศตัวนี้ อ้ายยังอ้ายยัง ไอทิศ
สันสันมี
เห็นบ่ไอทิศบ่ไอทิศนอน ไปเล่นน้ำอ้ายไหม เล่นน้ำอ้ายไหม ย่านอ่ะย่านยังย่านอ้ายยังมาเกาะอาอยู่ บ่ หึ นั่งดินั่งตั้งไว้นั่งตั้งไว้
ขนมปังปะ
ฮะ
แม่ซื้อมาสองรสเหรอ
อืม
อันนี้ รสที่อร่อยนะดิ
อืม
แซ่บแซ่บเรื่องรสเนี่ย
เอามาพี่ดู
รสนี้แซ่บโนโน่ รสนี้
ไปไหม ไปหาอ้ายไหม ไปไหมลูก หึย่านยังนี่ หึ ย่านอ้ายยัง อืม ย่าน ย่าน ย่านไอ้ทอนหนอย่านหยัง
มึง
ให้ไอ้ทอนกอดแหน่ย่านหยังอันนี้ ว่า ย่านอ้ายหยังดุหึ หึสาวหัวล้าน สาวล้านย่านอ้ายหยังหึ บ่ ย่านหยัง เจียน
มึง
เจียน
เยี่ยมไม่ได้ก็
อ้าว <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ให้อ้ายอุ้มแน่ให้อ้ายอุ้มแน่ ไอ้ทอนอุ้มแน่นะ
นะ
<laughs> พวกนี้มันเห็ดตัวแข็งมันยัน
นอน อ่ะลุกลุกลุก
ย่านเหรอลูกย่านอายเหรอโอ้ยพวกนี้นี่ พวกนี้นี่เฮ้ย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  เอ้ยเห็ดตาบึ้งใส่เขาอีก
บ้า
อ้าเห็ดตาบึ้งตาเบื่อใส่เขาอีกอื้อหือ ย่านอายเหรอไปแม่ไปกินขนมนายอาทิตย์ไป กินขนมนายอาทิตย์ไปลูกไป กินว่ากินกินว่าขนมปังนายอาทิตย์นะไอทิตย์กินขนมปัง ไอทิตย์กินขนมปังนะไอทิตย์กินขนมปังนะ ปัง ไอทิตย์กินนมปัง ไอทิตย์กินนมปังเหรอ ขนมปัง อ่ะยังลงบ่ลงบ่ ทิศ เล่นยังนะ ไปไหมเถอะ ไปกินขนมปังนะไอทิศไป เบิ่งอยู่บ่ตรงซื้อนะ แม่คือว่าเห็นแล่นว่าวบนมือได้มื้อนี้นะ บ่ได้เบิ่งบ่ได้อ่านเลยได้ตรงซื้อนะ บ่ได้จักเลย ว้าวอีช่างเด้เห็นบ่ ปัง ปัง ใช่ปัง หึ นั่งนั่งเออสั่นละ คักบ่ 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 คักบ่อาสิเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่ง ทิศอันมาเปิดโทรทัศน์ให้น้องเบิ่งในอยทิศ เบิ่งบ่ลูก เบิ่งโทรทัศน์เนาะ โอเคจะพ่อแม่พี่น้องไอคลิปนี้สะท้องก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ เปิดโทรทัศน์ให้น้องเบิ่งก่อนคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะอ่ะไปละสบายดีก่อนสบายดีก่อนลูกสบายดี โอ้ยลูกเอ้ย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป้าลุงก่อนลูกบ๊ายบายเออเก่งจ้ะลูกเก่งโอ้โอ้ส่งจุ๊บอีกโอ้ย